สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมป rov กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็น mod ของแมป Minecraft นะครับผมเป็นแมปของเกมยุค เก้าสิบ กันนั่นเองนะครับผมนะเป็นเกมดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้นะผมใครไม่เคยเล่นนี่แบบ แปลกมากเลยนะครับผมนะในปัจจุบันก็ยังมีคนเล่นและยังฮิตกันมากอยู่นะครับผมในเกมของ Minecraft ส่วนแมปนี้เป็นแมป ของ patch ล่าสุดเลยนะผมรับรองว่าภูมิกลางไม่บั๊กแน่นอนนะผมความสวยงามจะเป็นยังไง และวิธีการลงวิธีการติดตั้งผมจะไปสอนกันในคลิปเช่นเคยนะครับส่วนส่วนตำหนิหรืออะไรของแมปนี้เดี๋ยวผมจะบอกกันในคลิปของผมก่อนที่เพื่อนๆจะติดตั้งก็ ดูก่อนนะครับผมว่าตำหนิมีอะไรบ้างจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะไปครับผมเชิญรับชมครับ มาครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแมปเหมือนเดิมนะครับผมนะครับวันนี้เป็นกับแมป Minecraft นะครับผมเป็นเกี่ยวของเกม rov นะผมแต่ว่าเป็น mod ของ Minecraft นะครับผมจะเป็น ทรงสี่เหลี่ยมเหมือน Minecraft ผมเกมยุค เก้าสิบ ที่ฮิตมากเลยนะครับผมนะ ก็ส่วนลิงก์ก็เหมือนเดิมครับผมผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ทำเป็นแล้วนะครับผมก็สามารถไป ติดตั้งเองได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่แน่ใจก็ดูไปในคลิปก่อนก็ได้นะครับผมว่ามันจะสวยจะถูกใจ มีตำหนิอะไรตรงไหนครับก่อนจะติดตั้งนะเดี๋ยวมันจะ เสียเวลาไปเปลี่ยนอีกนะครับผมนะ ไปเราไปติดตั้งพร้อมกันเลยผมจะไม่ข้ามขั้นตอนนะครับผมจะทำทุกขั้นตอนให้เห็นเลยว่าทำไปพร้อมกันจริงๆเพราะผมว่ามันติดตั้งได้จริงๆ ไปครับผมกดดาวน์โหลดเลย ตอนนี้เรากำลังดาวน์โหลดนะครับผมดูกันกัน เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค สิบเมกนะครับผมไฟล์อยู่ที่ สิบจุดสองแปด เมกะไบต์เท่านั้นนะครับผม ไม่ใหญ่มากนะ โอเคตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะผมเหมือนเดิมครับผมไฟล์อยู่ตรงไหนหลายคนสงสัย ก็แค่เพื่อนๆหาเข้าว่าตัวจัดการไฟล์นะครับผมตัวนี้นะ ของ โทรศัพท์ที่สามารถหรือว่าแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันที่สามารถจัดการไฟล์ได้นะครับผมเข้าไปเลยครับพวก อี เอส File Explorer หรือไออะไรนะไอสีเขียวๆอะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ก็เข้าไปที่ตรงไฟล์ภายในเครื่องนะผมนะเข้าไปเลย แล้วเลือกหา เลือกหาไฟล์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ อยู่ไหนวะ นี่ผมดาวน์โหลดนะให้เข้าไปเลย ก็ทุกอย่างที่เราโหลดมาหรือทุก ที่เราโหลดมาจากที่อื่นนะผมจะอยู่ในไฟล์ของตัวนี้นะครับผม ไฟล์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกี้มันชื่อว่าอะไรนะ Minecraft ว่านี้ครับผมนะ เราจะเจอตัวนี้นะผมให้เราคลิกค้างที่ไฟล์เมื่อกี้นะคลิกค้างแล้วเลือกตรงนี้นะตัวเดียวนะครับผมกดเพิ่มเติมและกดขยายการบีบอัดไฟล์นะครับผมหรือบางเครื่องอาจจะเขียนว่าแตกไฟล์หรือ ภาษาอังกฤษ extract here นะครับผมนะก็กดตกลงไปเลย โอเคครับตอนนี้เราได้ไฟล์ของ Minecraft มาแล้วนะผมนะให้เราเข้าไปดูก่อน ว่ามันมีทุกอย่างครบไหม โอเคเข้ามาต้องมีอยู่สองตัวนะครับผมสองตัวนะตัวแรกคือไฟล์ extra ด้านบนนะครับผมตัวที่สองคือไฟล์ resources ด้านล่างนะครับผม เราจะลงทีละตัวนะครับผมเราแยกเป็นสองอย่างนะครับผมทีละตัวเนาะเหมือนแต่มันทำเหมือนกันนะแต่ว่า ลงคนละจุดแค่นั้นเอง ก็ขั้นตอนแรกนะผมให้เพื่อนๆเข้าไปใน Extra ก่อนเนาะทำมาแรกก่อน Extra นะครับ Asset Bundle ครับผมเข้าไปเลย นี่ผมเราเจอไฟล์ เอ็น พี ซี กับ Scene นะครับผม ถ้าใครไม่เจอ สอง ตัวนี้คือไฟล์มีปัญหานะครับผม แต่ถ้าเจอ สอง ตัวนี้คือปกตินะ ให้เราคัดลอกไฟล์ สอง ตัวนี้เลยนะครับผม คลิกค้าง สอง อันนะ แล้วกดคัดลอกด้านล่างนะผม คัดลอก และอย่าเพิ่งกดอะไรมันนะครับ ให้เรากดกดปุ่มกลับด้านบน กลับด้านบนนะครับผม กดซ้ำลูกศรด้านบนนะครับผม กลับไป กลับมาที่หน้าแรกก่อนที่จะเข้าในดาวน์โหลดนะครับ หน้านี้ให้เราเลือกคำว่า Android Data และเลือกหาไฟล์เกม อาร์ วี ของเรานะครับ ถ้าใครขึ้นรูปเกมให้ก็เลือกได้เลย ส่วนผมมันไม่ขึ้นให้เราก็เลื่อนหาชื่อเอานะครับผม ส่วนใครไม่รู้ ใครไม่ใครเหมือนผมก็เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับผม ให้เราเลื่อนลงมานะ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่า com garena game kgth นะครับผม ตัวนี้นะ ให้เราเข้าไปเลยนะครับผม ไม่มี ext ด้านหลังครับผม ไม่มีนะครับผม ไอตัวปกตินี่แหละ ตัวบนเนี่ยนะฮะ เข้าไป แล้วเลือกเข้าไฟล์ และ extra นะครับผม เห็น extra ตรงนี้ไหมที่เราเข้าเมื่อกี้ผม extra asset bundle ตัวแรกนะครับผม extra และ asset bundle ตัวแรกนี้นะ แค่นี้ครับผม ให้เรากดวางครับผม แล้วกดแทน แทนไปนะครับผม มันก็เหมือนกับการที่เราเอาไฟล์ใหม่มาทับไฟล์เดิมนะครับผม ให้มันเปลี่ยนใหม่แค่นั้นแหละครับผมนะ ตอนนี้เราลงไปแล้วจุดหนึ่งนะครับผม เราเราอีกไฟล์หนึ่งที่เราคุยกันไว้ตอนแรกนะ อีกไฟล์หนึ่งเราก็อยู่ในดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผม หาไฟล์ดาวน์โหลดของเรา ตัวนี้ดาวน์โหลดนะ แล้วก็ไฟล์ชื่อว่าอะไรนะ Minecraft โอเคนี่ครับผม เข้าไปเลย อีกตัวหนึ่งคือไฟล์ resources ด้านล่างนี้นะผม ด้านล่างนะ โอเค เข้าไป เข้าไปเลยนะผม นี่ครับผม เราจะเจอไฟล์ scene ตัวนี้จะมีแค่ scene ตัวเดียวนะครับผม ถ้าใครไม่มีสองตัวก็ ใครมีตัวเดียวก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะมันมีตัวเดียวนั่นแหละครับ <laughs> ก็ครอปตัวนี้ไปเลยนะผมนะ โอเค คัดลอกเลยครับ แล้วกดลูกศรกลับด้านบนนะครับผม กลับไปเลยนะ ไปที่เดิมครับผม ไปที่ Android เหมือนเดิม อยู่ไหนว่า Android Android Data และหาไฟล์เกม อาร์ วี ครับ ไฟล์เกม อาร์ วี ชื่อเหมือนเดิม ผมพูดให้อีกครั้งคือ com garena game kgth นะครับผม เข้าไป แล้วเลือกเข้าไฟล์ และหาคำว่า ตอนนี้เราไม่ได้เข้า extra แล้วนะครับผม เราเข้าตรง resources นะครับ ด้านล่างนี้นะครับผม เข้าไปเลย แล้วเข้าไป และเลือกเข้าว่า asset bundle นะครับผม ตัวนี้ โอเค แค่นี้เรากดวางครับผม กดแทน แค่นี้ครับผม แค่นี้เลย แมปของเกมเราจะเป็นแมปใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม ทุกแมปที่ผมสอนมาทำแบบนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ใครทำเป็นก็ทำเลยนะครับผม ส่วนใครทำไม่เป็นก็ดูและค่อยๆทำตามนะครับผม ถ้าพูดเร็วไปก็ลดความเร็วหรือว่าค่อยๆดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมพูดไม่อยากให้มันนานเกินไปนะผม เดี๋ยวต้องไปรีวิวในรีวิวแมปในคลิปอีกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแมปกันเลย ไปเลยครับ มาครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ เดี๋ยวก็เราไปดูการตั้งค่าก่อนเลยนะครับผม ผมจะตั้งค่าให้มันสูงที่สุดเท่าที่เครื่องผมจะไหวนะครับผม ซึ่งมันไม่ได้แบบที่สุดได้นะครับผม มันก็จะได้แค่ระดับสูงเฉยๆนะครับเนี่ยฮะ ได้แค่สูงไม่ได้สูงมากนะครับผม ก็เราจะได้เห็น ภาพที่ดีที่สุดของแมปนี้เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เราไปลองกันที่โหมดฝึกแล้วกันนะครับผมนะ แมปนี้เป็นแมป Minecraft ก็จะออก เหลี่ยมๆหน่อยนะครับผม เอาตัวละครอะไรไปดี ความจริงมันตัวอะไรก็ได้นะผม แต่ผมเรื่องมากหน่อยนึง เอา <laughs> แพนด้าไปแล้วกันนะครับ โอเคไป เอาเรนดอร์ดีกว่า ไปเลย ก็ผมจะไม่กอนะครับผม เพื่อเป็น อะไรนะยืนยันว่าผมไม่ได้ตัดต่อนะ มันเป็น มันทำได้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกม ก็ สำหรับใครมีปัญหาหรืออยากได้แมปอะไรก็ ถามมาได้นะครับผมนะ ส่วนบางคนขอบอกว่าอยากได้แมป เอออยากได้ mod ของ skin นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า mod skin เนี่ยมันจะโดนแบนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าของแมปนี่มันยังได้อยู่นะ ผมใช้มานานก็ยังไม่โดนเลยนะ เพราะไม่ ผมไม่ได้ เป็นการโกงหรืออะไรนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันผิด ผิด ผิดกฎเกมหรือเปล่านะ แต่ส่วน skin นี่ผมไม่กล้าทำครับผม ผมไม่แน่ใจจริงๆ นี่ครับผมก็ สวยไหมทุกคน สวยไหมวะ ไอ้ผมก็ไม่แน่ใจนะผม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอ้โห พุ่มกลางยังเป็น แต่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะ โอ้โห วิ่งดูสิ โอ้โห โคตร Minecraft เลยครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบผมว่าก็ ถ้าใครชอบ Minecraft ก็อาจจะถูกใจนะครับผมนะ ก็เอาไปลงกันได้นะครับ อื้อหือ ไงล่ะ ส่วนตัวผมชอบนะ มันแปลกๆดีครับผม มันดูแบบเป็นเกมแบบ มินิมอลเลยนะครับผม <laughs> มันดูเป็นเกมที่ไม่ได้มีอะไรมากนะผม ซึ่งผมรู้สึกว่าแมปใหม่ที่ อาร์ วี ปรับมาผม มันจะปรับให้เกมเหมือนแบบ มีเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบ เกมแบบเป็นอนิเมะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสังเกตคนเดียวหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์หรือว่า skill ตอนที่เราใช้เนี่ยมันจะแบบ มีความเป็น motion มากขึ้นนะฮะ โอ้ยส่วนพุ่มนี้ทำไมมันเบลอๆอย่างงี้วะ โอ้โห แต่ว่าผมว่ามีตำหนิตรงพุ่มนี้แล้ว ผมเจอตำหนิของแมปนี้แล้วนะครับผมทุกคน ก็พุ่มนี้แหละ ไอ้พุ่มไม่ใช่พุ่มสิ เรียกว่าอะไรอะ พื้นนะผม พื้นหญ้า มันเป็น เบอร์เบอร์อะ นี่ผมปรับแบบ เอช ดี แบบสูงที่สุดแล้วนะครับ ของผมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเบลอหรือเปล่านะผม ใครทำแล้วเบลอไม่เบลอก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ ถ้ามันเบลอก็อาจจะเป็นที่เครื่องผมเองแหละ อื้อหือ สวยงามครับผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวยังไงไปดู เอ่อผมเล่นแบบนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ไปกันเลยครับผมเอออย่าลืมบอกไว้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ก็สำหรับแมปหน้าเป็นแมปอะไรก็รอติดตามได้เลยนะผมรับรองว่า พุ่มไม่บั๊กแน่นอนนะผมพุ่มกลางนะ สวยงาม ไปครับ